สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาตกปลากัน เรากำลังวางอวน หาเหยื่อกุ้งเป็นกันอยู่นะครับทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวรอสักพัก แล้วเราค่อยมาเก็บกัน มาดูกันว่าทริปตกปลาครั้งนี้ เราจะได้ปลาอะไรกันไปบ้าง ณ ตอนนี้ก็เวลา เกือบ 11 โมงแล้วนะครับทุกคน
นั่นน่ะกุ้ง
นัวกุ้ง
กุ้ง
ขันน่ะกุ้งนัวกุ้ง
ปลา
มาโน่นลัง
โน่ตัวล่างกุ้ง
ตัวลัง
ไม่ต้องแก้อะไรไปด้าน มาถึงเลย
เดี๋ยว แกนะ ได้ไหมหรือว่า
ได้ ปลาไปวะ
ไม่ของกุ้งไหม ปลาแม่ปลาลอยปลาเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ปลาแม่ ลอยปลาเทียดเลยเอามาเอามา
ตัว โอ้ไปด้วย มันตั้งไว้ตรงนี้
ได้ไหมแต่นั้นกุ้งนั้นใส่นั้นกุ้งใส่ทั้งอันนี้ข้างกุ้งนี่ข้างกุ้ง
อ๋อ มันคนละกุ้งกันแล้วกันเนาะ
นั่นตัวกันคนหัวกุ้งเลย
ลายกุ้งเว้ย
นี่ไงหัวเรียมตัวนี้เงี้ยข้างใน
หัวเรียมใส่เป็ดนี่แต่ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ
หัวเรียมตัวเล็กกันที่นู่นตัวนี้ใส่นี่
ตัวใหญ่ๆใส่ในโน่
นี่ก็ย้ายเบื่อ
กุ้งเพ่นี่ประท่านกุ้งเชฟวุ้ยข้างหลัง
นกกุ้งก็ตาม10 โลป่ะ จานที่10 โล ตกกันไม่ตึก
เชฟวุ้ยนี่ก่อน ใส่น้ำผึ้งเนี่ย เป็นนี่นะ
ใส่นี่เป็นน้ำใส่น้ำ แต่คาดที่เดียวตัวนี้ตัวมาตัวนี้เลย
เลือดตาเดียว เลือดตาเดียวแต่ว่าตัวนั้นเลือดตาเดียวมัน ล็อกยาวเลย
วันนั้นวิ่งกันตกเลย
นี่ตกกันเนี่ยปลาถ้ามาซื้อเนี่ยปลาใต้ร่างรถมา
เลย ก็ปฏิบัติ
ตอบสิทุกแม่น
อย่างมั่งมานั้น
บอกว่าอย่างมั่ง
ได้ฮิตนะ
อย่างมั่ง ป้าเยอะ
อ๋อนี่เดี๋ยวว่าดิ
โอ้โห
มีเงื่อยตาดู
โอ้โห โดนแล้ว นกป้าแล้ว
คนกันนอกนักเดียว
ขันดาปันนี้นอกแน่
ร้อน
ๆเอาละกุ้งมาทัน โอ้เนี่ย
มันแต่เหมือนกุ้ง เอาถูกไหมเนี่ย
แมวบางเหยามานะ
อ๋อ
ปลาแมวบาง
บังเหนียว มีอะไรกินนี่โอ้ โยนนะ
นี่แมวแบบนี้ตกนี่ แมวนะ
จวดครับจวด ยืนชี้นิ้วอย่างเดียวเลยนะ นี่ อย่ายืนชี้นิ้วแรงนะ ไอ้หลานมึงหลบตีซ่ามะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย ไอ้เบาไอ้เบา
เอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็วป้าไปว่าเรือ
ไม้เอาเลยมาตี ห้าไม้อะไรตี ตีแตกเลย นู่นไม้นู่น
นี่มาอยู่ได้เดี๋ยว
ไม้แล้วตีเลย
ละ ก็ร่วงกันแตก
อะไร ดึงห่วงออกมาตีเลย เออ
ปลาก็กิน เอาล่ะ ป่าตัวเรือแล้ว
เฮ้ย
ป่าตัวเรือแล้ว
โอ้ยเย้ยนี่ของใครนะ
ร้อยใหญ่มุกใหญ่ใหญ่ใหญ่บัดหน้าอย่าบัดหน้า ไอ้รุ่น ปากขึ้นมา
ดึงตามมาก่อน
อัดปากขึ้นมาก่อน อย่าบัดหน้าอย่าบัดหน้า มันกินหมดรุ่นได้ นั่นน่ะวินได้ไหมนั่นวินก็วินก็วินครั้งไหนวินก็เลย วินในกันเบ็ดนั่น มาวินในกัน
ดูไปเดี๋ยวปั่น ทีนี้นะ
ระวังนะอย่าจับไปนั้นอย่าจับไปนั้น โอ้ยจะเย้ยแรงงี้
ป่าดีจังเลยวะ
ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาเลยวะ นั่นน่ะ 3-4 อันเลย ปลามาตั้งพวงเลย
ไม่ตัดเลย
ใจได้ไม่ใช่พื้น
ติดตัวนี้ ติดตัวนี้ใส่เบ็ดนี่
อย่ายกอย่ายก
โอ้ตายเรือกระติดไอ้ร้านวะ
บัดหน้า
หลังแรก เอาหลัง
ไม่ได้
บอกว่ากินทั้งได้ต้องจับขึ้นให้เว้ย
อันนี้มัดอย่างนั้น ติดอะไรมาฟัง
ตกเลย โอ้ยได้ อยู่เก๋ตัวเดียววิน มัดปักไก่วัวก็ได้บุบปลากินกุ้งมัดตรงนั้น
เอาห่อรุดอย่าพร้อมพิมพ์ดิ
เอาไปเลยว่า
เนี่ยผมรุดเนี่ย
เดี๋ยว
ผมรุด ไม่ใช่หม้อรุดไอ้ใต้ มา มาที่
เป็นกูเลย
ฝากข้าวมาใต้หม้อ ฝากข้าวมาใต้หม้อ
ขึ้นมา เอาขึ้นมานี่ เก็บ เอามานี่เอารถมารถมารถมา
อืม
ได้ไม่ได้เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว รุ่นอะไรวะท่าน
มันผ่า
เดี๋ยว พักของน้ำก่อน
น้ำนี่ไม่ได้น้ำ
เอา
เอ๊ะเอามานี่ก่อนลงมือนะ
เอา
ถ้ามันผ่าปล่อยมันผ่าไปเลยต้องไปงาน
ขึ้นมา งัดขึ้นมา เบ็ดเตอร์
ผ่าปล่อยผ่าไปเลยนะไม่ต้องไปงัด
เบ็ดเตอร์แม่
มันย้อนลงไป ย้อนลงไปที่งัดขึ้นมา
งัดขึ้นมา
ขึ้นมาเลยนี่เอาเบตเตอร์มา
งัดขึ้นมา
ไม่ต้องเก็บ เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
ปล่อยได้เอาปล่อยทั้งนี้
เดี๋ยว ไอ้นายยาวเด้ พูดก่อนนะ
ได้
ที่รถ เก็บนี่มาได้นะเออยาวดิตัวยาว
เรียนสิ้นเหนื่อยเลย
จัดการได้มันดิ
เก๋า
เดี๋ยวตั้งไว้ลูก ไป นี่ คือ หัว เฮ้ยเช็คลามาท่าน
เก๋า
วันนี้ไปก่อนนะตรงนั้นมาท่าน
โอ้เจ็บหน้าบ้านนะ
จับไป
เฮ้ยเฮ้ย
บินมาแล้ว
ไม่
เฮ้ย ไหนไหนอ่ะ
เอาเร็ว กองเลยแล้ววะติดไม่รู้เนาะ
ดินมาแล้ว
นั่นน่ะติดไอ้นั้น ไม่ถึงเดี๋ยวบางวัดเลยเดี๋ยว โอ้ท่าน ติดไอ้นั่น นั่นน่ะ โอ้ยเดียว
ขีบจับมันไป
ติดเดี๋ยวหรอก
ห้าตัวห้าตา แท่งหนึ่งพอดี